พูดคุยตามประสาบ่าวโด่งนะครับพี่น้องครับเสาร์นี้กลับสวัสดีครับ เอฟ ซี สุภูสุคนนะครับ เอฟ ซี น้องไรอัน รวมถึง เอฟ ซี อีลาอุงอิงนะครับที่เข้ามาติดตามชมเข้ามาให้กำลังใจกันนะครับพี่น้องครับ เสาร์นี้มีแต่เรื่องเล่าวดีๆมาฝากมานำเสนอพี่น้องครับเมื่อวานนี้ บางผู้บางคนหลายผู้หลายคนอาจจะได้เห็นไปแล้วนะครับสำหรับข่าวดีข่าวแรกพี่น้องครับของน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะครับซึ่งน้องไรอันได้มาโพสต์ช่วงบ่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ กับปลายปีนี้พี่น้องครับมีเซอร์ไพรส์อาจจะนะเพิ่นว่าแบบนี้แต่น้องไรอันนะครับ ได้ออกมาโพสต์แล้วผมเชื่อนะครับว่ามันต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะครับกับงาน meeting นะครับเออจำนวนจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเตรียมโตกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเนาะพี่น้องเนาะเออสิได้บ่พลาดกิจกรรมดีๆใกล้ชิดศิลปินที่เรารักนะครับพี่น้องครับเออซึ่งหลายผู้หลายคนได้เห็นโพสต์แล้วดีใจตื่นเต้นพี่น้องครับปีนี้เป็นปีทองของน้องไรอันอย่างแท้จริงนะครับพี่น้องครับเออรวมไปถึงนะครับพี่น้องครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับพี่น้องเออ คะแนนมายาทีวีนะครับคะแนนคนลูกทุ่งนะครับหรือนะครับ รางวัล ลูกทุ่งแห่งปีของมายาทีวีนะครับเออหลายผู้หลายคนเลยทีเดียวนะครับมีรายชื่อเข้าชิงนะครับมีแต่เบอร์ต้นๆของประเทศนะครับหนึ่งในนั้นคือน้องไรอัลกาจบัณฑิตพี่น้องครับ ซึ่งนะครับต้องบอกได้ว่าความหักความแพงของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องไรอันนะครับ บ่ผิดหวังพี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง เอส เอ็ม เอส หรือ ไลน์ Shop นะครับพี่น้องครับทั้งสองช่องทางนี้นะครับพี่น้องครับ บอกได้คำเดียวว่ามาแรงนะครับพี่น้อง ไรอันคือที่หนึ่งนะครับทั้งสองช่องทางเลยทีเดียวนี่แหละครับ เออความหักความแพงที่แม่ๆมีต่อน้องไรอันนะครับ ด้วยดีเสมอมานะครับบ่ว่าสิเป็นเขาชิงรางวัลไหนๆนะครับ เท่าที่ผมได้ติดตามเบิ่งน้องไรอันมานะครับ น้องไรอันจะมีรายชื่อ เป็นลำดับต้นๆนะครับบ่ได้รางวัลก็ได้ที่สองอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ แต่นะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่น้องไรอันนะครับ แต่รางวัลปีนี้ก็กวาดไปแล้วสามรางวัลพี่น้องครับนี่เป็นอีกหนึ่งรางวัลนะครับมายาทีวีที่น้องไรอัน รอลุ้นในการเข้า รับรางวัลนะครับเพราะตอนนี้มีคะแนนนำอยู่เนาะพี่น้องเนาะซึ่งนะครับ หลากหลายเลยทีเดียวนะครับ นักร้องลูกทุ่งพี่น้องพี่มนต์แคนพี่แอนอรดีหลายผู้หลายคนมีชื่อเข้าชิงเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมักไผไปให้กำลังใจผู้นั้นพี่น้องครับไม่มีการปิดกั้นใดๆทั้งสิ้นเนาะพี่น้องเนาะเออเพราะทุกคนนะครับล้วนแล้วแต่มีความสามารถล้วนแล้วแต่เป็นบุคลากร นะครับที่มีคุณภาพทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหักไผแพงไผไปให้กำลังใจผู้นั้นนะครับหักไรอันกลับไปส่งกำลังใจส่ง เอส เอ็ม เอส ให้น้องไรอันกันหลายๆนะครับผู้ใดยังบ่ทันได้เข้าไปให้กำลังใจก็เข้าไปให้กำลังใจได้เนาะพี่น้องเนาะเออเอาคลิปนี้สั้นๆส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับมีเรื่องมาเว้ามาจากันนิดๆหน่อยๆพอได้มีแฮงพอได้พูดได้คุยกันครับพี่น้องครับเออคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้กับกิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วบ่ถือบุคคลบ่สุภาพกราบขออภัยไว้ณที่ตรงนี้นะครับบ่มีเจตนาใดๆบ่ดีครับพี่น้องครับ